No hace falta que miremos hacia atrás. Una vez
อยากมีผัวมากจนต้องมาฉกของคนอื่นเลยงั้นเหรอ
hacia atrás.
แกมาได้ยังไง มาทำไม
ก็มาดูผู้หญิงหน้าด้าน ที่กำลังแย่งผัวคนอื่นเขาไง
ความจริงแกน่าจะดีใจนะ ถ้าพี่พลเลิกกับนางนั่นนะ
นี่คุณกำลังบอกว่าคุณทำเพื่อผมอยู่งั้นเหรอ ขอบคุณนะ แต่ไม่อะ ผมไม่ชอบแย่งเมียคนอื่น แล้วอีกอย่างนะ ถ้าคุณอยากมีผัวมากนักอะ ผมก็ยังว่าง อยากลองดูไหมล่ะ ผมก็ทำทุกอย่างที่ผู้ชายคนอื่นเขาทำให้คุณได้เหมือนกันนะ แล้วบางทีอะ มันอาจจะดีกว่าก็ได้
ไอ้ทุเรศ
ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยมันต้องหน้าด้านขนาดไหนนะถึงมาแย่งผัวคนอื่นเขาได้อะ
ตั้ม ตั้มหยุด แกทำบ้าอะไรของแกฮะ
พี่พรช่วยนี้ด้วยค่ะ
ผมต้องถามคุณ ว่าคุณทำบ้าอะไรอยู่คุณมีเมียอยู่แล้ว ทำไมยังออกมาคลอเคลียกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้
นั่นมันเรื่องของฉัน เมียฉันยังไม่ว่าเลยนายยุ่งอะไร
อ๋อ ทุกคนครับ ผู้ชายคนนี้เขามีเมียอยู่แล้ว แต่เขายังออกมาเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้ ส่วนผู้หญิงคนนี้ ก็ยังหน้าด้านออกมาเที่ยวกับผัวคนอื่นเขาได้
ตั้ม
ดูไว้ดีๆนะครับสองคนนี้มันเป็นชู้กัน ผู้ชายเลวผู้หญิงชั่ว
ตั้มหยุด
พี่พลคะเรากลับกันก่อนดีกว่าค่ะ
อยากเป็นคนที่ถูกรัก